งานบุญประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเฮาเนาะทุกคนโอ้แบบนี้เลยคนทุกทัวสารชิดเนาะทั้งอยู่ภายในใดต่างประเทศรวมไปถึงนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศสวัสดีทุกคนตอนนี้ปับดิ้ม,มาที่งานบุญนมัสการพระท่านหลวงเนาะตอนนี้เฮาอยู่เบื้องฟังทีทางคนเคงรถล,ลายหลายเนาะ กว่าจะเขาจะเข้ามาแถวแถวนี้ได้กว่าจะมาหาบอนจอดรถได้นะทุกคนต,ตอนนี้ก็ยังยางเข้าไปหาบริเวณแถวบุญทัดหลวงยังว่าทำได้ตอนนี้คนหลายแหง้งรถหลายแห้งนะทุกคนมันวุ่นวายไปหมดนะจากคนขายเครื่องจากรถจากคนยางเนาะทุกคนเดี๋ยววิดีโอนี้บัณฑินินจะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศในงานบุญอมัตการพระท่านหลวงประจะปี2 0 2 3 ในสีนี้เรามื่อเนี้เป็นมื้อที่สามแล้วเนาะมื้อที่สามแล้วคนแบบนี้เลยทุกคนมาเที่ยวงานบุญนะมาสทศกาพศลพระลวลจะต้องมีข้าวหลามจิ้งไก่เนาะนี่ผู้สาวก็กินโซอยู่นี่ข้าวหลามจิ้งไก่สิเนาะนี่ทุกคนโอ้โอคนทั้งคนทั้ทงรถทั้งที่อย่างบูอย่างเป็นทีอย่างเลยนะใช้เวลาดนแหงก็จะเข้ามาฮอดแถวนี้ได้

จะมาก็อันตากเราขอเข้าไวทางในก่อนนอนทุกคนเพื่อความปลอดภัยอันนี้คือเบื้องทางโพนเคงัังที่ได้ว้ามาเนาะทุกคนบรรยากาศทางนี้คือบริเวณอ้อมหอบอบริเวณท่านหลวงนี้ก็จะเป็นแบบนี้ทุกเจทุกมุมเนาะทุกคนกว่าจะ จะเข้าจะออกได้ก็ต้องใส้เวลานะ่ผู้ใดจะมาเลาะมาเทียวก็อย่าลืมเพื่อเวลาได้นะเพื่อเวลาไว้ฮะเพราะว่าคนหลายแหงนะคนหลายอหลีทางเขา่าทาง,ทางคนเคงเนาะทางเบื้องฝากนี่ เราจะเก็บบรรยากาศให้คนได้เบิงกันไปเรื่อยๆ <Element. S 1> เดี๋ยวเราซองหาผู้สาวงามให้ทานผู้ชมได้เบิงกันที่ในสุดท้ายเดินพระทาตนหลวงจนได้นะ ดีตอนทับเข้าสู่งานนมัสการพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ประจำปี2 0 2 3นะทุกคนขวดคนขวดคนทางนี้ทางนี้เนาะได้ได้ละน้องน้องทางนี้เนาะ นี่คือบรรยากาศงานบุญนมัสการพระราชาหลวงประจำปี2พ .3 ในมือวันทีส3เนาะมือที่สของงานนะนะ่นก็เปิดงานมาได้สามมือมือนี้แล้วเนาะมือนี้คืนนี้เป็นคืนที่สามอู้คนนี้หลายทุกแจ่ทุกมุมเลยทุกคนหลายแหงหลายแหง บูบูว่าจะโฟกัสเรื่องอย่างบู้ว่าจะโฟกัสอันใดเลยมีได้ยางไปน้ำเข่าแบบนี้ งานบุญที่ใหญ่ที่สุดของประเทศลวาวฮอลนาะทุกคน ลืมต้นเพียงสาวห้าพันกีเท่านั้นขอเชิญพี่น้องป้องไปพี่ตาลาอามาดาวน้าสาวสาวเด้อส่งเสือทุกตัวสี่สิบหาพักีเขมือได้เอสรงเสือทุกตัวสี่สิบห้าพันกีเสื่อทุกแากเลยนะคะห้าเด้อทกแเลยนะคะห้าส่ิบห้าพักี่นสอุ้กเที่ยได้ครับยงวันไปราจากวีดีโอ ทจาก M ห้อยหิบพลังใจมสุทุกคนนี่คืองานบุญประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศลาวเฮาเนาะทุกคนโอ้แบบนี้เลยแล้วตคือคือผู้คนที่มาเที่ยวงานบุญหรือว่าผู้คนที่อยู่บริเวณ คณะหลวงนี่น่าจะท่าได้ละน้องทุกคนน่าจะหลายพันคนนี่แหละดูนะนี่คือบรรยากาศในมือนเนี่อนนออนนตนี้งหาานะคยดบอย จุดวันนี้ปีนี้ขาเจ้าบริหารจัดการได้ดีแน่นอนวันนี้ท่านจะบ่มีเครื่องบ่มีห้านไข่เครื่องโปมีอีอย่างทางนั้นเนาะก็จะเป็นเป็นเดินลกล่วงแบบนี้เนาะแต่ก็เหตุให้มีผู้คนมายางไปยางมาอยู่จุดนี้ท่านหลายแหง่งแ้วก็อยู่วันนี้ท่านจะมีสายนงางกลางแป้น,นาะทุกคนจะมีสายนงางกลางแปนอยู่จุดนี้ ยางล้อมือแล้วก็มานั่งมานั่งเบื้องหลังได้หรือคนอะไรก็จะเป็นงลาวลาวเฮาบบนี้อรอก็มานั่งเบื้องหลัง มันนี้จว่ารูปเงาเรื่องใดที่กำลังสายอยู่ในตอนนี้นะนจะเป็นที่เขวี่สัตวะที่สัตท่สัทีกัแที่ส็ตละทีับประทาอยท่าัะสัวยงามเวลยทาสวล่สตวละท่ัวละตวะ่ตลว์่สั่ตลท่าต้องได้ีจอัี่สากตี่ ได้ค่าบริการและต่อสายไปฟ้าคืนโดยมีระเบียบการติดไรตัดและต่อสายไปฟ้าดคืน 3. ระเบียบการติดไรค่าบริการกาตัดและต่อสายไปฟ้าคืน,ส,ส,คนสำหรับผู้ที่ถูงกงดชฉนกระษสไฟฟ้าโซ่เท้เนื่องจากมิหนี้างค้าอยู่มีดังนี้สำหรับประเภทหม้อน้บายในระบบที่แนนต่งตั้ง นี่ก็เป็นชุดที่ข้าเจ้าจะมีโต๊ะให้นั่งพร้อมแล้วก็มีห้านขายแนวกิ่นอยู่สองข้างเนาะก็สามารถมาซื้อแนวกิ่นแล้วก็นั่งอยู่โต๊ะนี้ได้เนาะแต่ส่วนใหญ่โต๊ะก็จะบ่อยว่างกันล้วโต๊ะก็จะเต็มตลอดนะนอนเนาะแนวกิ่นนะ กระดาใบสี่นิ้วงามนี่ทละแจกะดาสี่ลูกเจ๊กรไดสี่กเจกดาสี่ไปันในท้เ่างในได้เลยลูกเดี๋ยวเพื่อนเจี้ให้สีโอกระป๋งามเลย ใส่มางที่กับยบูซีของฮาเดราย่งเลาะไปเรื่อยๆมาจะมีบอล้ทยๆหับอลเช็คอินเนาะมีหลากหลายมุมอยได้ก็มาเลาะมาเที่ยวกันได้เพระว่า บริษัทต่างๆเขาจะก็มาเฮดบูธเฮดอย่างบอลไายฮุบ bon นะเพื่อให้คนเข้ามาไทยฮุกกับบริษัทของเพื่อนนีอย่างประมาณนั้นเนาะทุกคนวันนี้ก็เป็นชุวหนึ่งที่น้ำม,มาไทยฮุกเส่นเดียวกค่นนะันงานได้นี่ก็กรยูพูนจะเป็นเวทีใหญ่ของบุญนวมัสการพระราชหลวงนะทุกคนมาได้ใจเัาพนิการสแสดงี่อย่าง ร้านดวงจำลองอน,นี้เป็นทางเข่าอีกทางนึงเนาะ นีอีกอย่างหนึ่งที่งานบุญนรร้ำสกัพดพระานหลวงประจำปี2 0 2 3นี่ที่ประดินรู้สึกว่าโอเคเลยก็คือเรื่องเครื่องเสียงหน่อยทุกคนปีนี้ท่านจะบอกให้ห้านค่าทั่วๆไปแบบว่าใส่เครื่องเสียงเปิดเสียงดนตรีหรือว่าเสียงเพลงทั่วๆไปแบบฟังนี่ก็เปิดฟังนั้นก็เปิดสินะเปิดเสียงเพลงใส่กันแบบ คนที่มายางรอในงานจนบป่ฮู้ไว้เป็นอย่างตัวเสียงอีหอย่างฮะนะแต่ว่าปีนี้ฮั่นบบได้เปลี่ยนแบบนั้นเลยปีนี้พ่นจะบบให้เปิดเสียงเพลงในแต่ละห้านแต่ละบูธแบบนึกกระทึกนึกนองฮะนะแล้วก็จะเป็นห้านขายเครื่องแล้วก็มีแต่เสียงภาษาสัมพันธ์บบเสียงเอ่าเพื่อโฆษณาสินค้าตัวเองเล็กน้อยประมาณ่านะก็รู้สึกแบบเงียบสงบกว่า กว่าปีผ่านมาหรือว่าที่ปารดินเคยมาเลาะนะเนาะในพอมาจุดนี้ก็คือเงียบเลยได้ก็จะมีเฉพาะเสียงผู้คนลมกันเสียงคนยางอย่างประมาณัท่านาะก็ไม่ได้มีเสียงอะไรีเท,ท่าที่เห็นมีออกข่าวมาผู้สึกว่าจะมีประมาณ1 0 1 5บหรือ1ิบริษัทนี่บาทีได้หับอนุญาตให้เปิดให้นำลำโพงใหญ่ๆมาเข้ามาในงานแล้วก็ อาจจะเปิดยูบางจุดบางบอลบอกประเด็นกับวันไอ้ใจนะนี้ก็คือบรรยากาศในงานบุญนมัสการ,พร์พัาน์หลวงในมื้อที่สของงานนะทุกคนก็ยังมีอีกสองมื้อนะก็คือมือม้อวันที่ส6กแล้วก็มื้อวันที่27ทเจ็อนจะเป็นมื้อตักบาทแล้วก็ตอนแรกจะเป็นการเวียนเทียมที่ว่าเป็นการปิดท้ายบุญนมัสการ,พร์พัาน์หลวงประจำปีนี้นะทุกคน นี่ก็คือบุญประจําปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศลาวเหรอทุกคนคนทุกทัวสารชิศเนาะทั้งอยู่ภายในและต่างประเทศรวมไปถึงนักท่องเทีย่ยวชาวต่างประเทศก็ได้เดินทางมาห่วมมาลินมาเที่ยวชมนารา,าไหวสักาาาการบุชานมัสการพระท่านหลวงในปีนี้กันย่างคึกคืนเลยทุกคนรู้สึกว่าปีนี้ท่านคนหลายแหงเนาะย่างไปทั้งใ,ใดมุมใดเจดก็คือคนแบบ หลายๆลยุก <EO> คนชุกเจทุกมุมเลยคนแบบแน่นเดินท่านหลวงเลยเนาะทุกจุดทุกบอลอิลี่คนหลายอิลี่คือขึ้นอิลี่นะผู้สาวงามก็มาเที่ยวนะทุกคนแบบนี้เลยเนาะทุกคนแบบนี้เลย อันนี้จะเป็นทีมที่กระเจ้า uh huh. จะเลาะไปเพื่อมีคนถิ่นขี้เหยื่อด้ถิ่นอีอย่างต่างๆนานาเราพิกวก็ชิเก็บเอาครับทุกคนมันเขียนว่าทุกบอลจะสะอาดงามตาเน่ะมันเขียนเส้นทางหลักเสือกระเจ้าก็ชิเลาะไปบริเวณแถวคาดหลวงนี่นะเลาะไปเรื่อยๆว่าใดมีขี้เหยื่อกัจเจ้าก็จิเก็บเอาเสียะก็อ่า การจัดงานของบุญนมัสการพระรหลวงนถือ hmm. ว mm ่าเป็นต้นแบบของการจัดงานในเรื่องของความสะอาดเลยแน่นะนขะเจ้าซิมีบอลชิมขี้เยื่อต่างๆสินะเนาะว้เป็นชุดเป็นชุดเป็นชุดนะครับให้ให้คนมาทิมขี้เยื่อสินะแบบว่าได้ บางทีเขาไปหลายๆงานจะหาบอลทิมขีเหยื่อหันยากเนาะแต่ว่ามางานนี้เขาจะมีไว้เป็นจุดเป็นจุดแล้วก็บอกอย่างชัดเจนว่าบอลใดทิมขีเหยื่ ina, อบอลใดอยงนี้สินะก็ถือว่าเป็นต้นแบบในการจัดงานต่ตางๆทุกคนของงานบุญธรรมสการพระธาตุหลวงนี่ ก็เดี๋ยวปาราดินจะขอจบวิดีโอนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิร์นด้วยเราก็บว่าจะโฟกัสเรื่องใดนก็อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศก,ากันด้วยรวมเนาะว่างานบูชาพรธีการพระท่านหลวงในปีนี้ฮั่นบรรยากาศเป็นอะไรคือขึ้นขนาดไดนเนาะก็เดี๋ยวไปพบกันวิดีโอต่อไปจากซ่องปาราดินสำหรับวิดีโอนี้ปาราดินขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เด้อสบายดี คนก็จะไหลแบบนี้เลยดังที่ได้ว่ามาเนอะทุกเขตทุกมุมทุกบอลพื้นที่บริเวณพื้นที่ของพระธาตุหลวงแห่งนี้นะทุกคนก็จะมีคนหนาแน่นแบบนี้กันไปทุกบอลทุกทีเลยนะจนย่างไปก็ได้เนาะทุกคนบางทีก็ต้องได้ไหลไปตามข้าเจ้า